อ่ะ มาดูกันนะครับ วันนี้เราก็มาส่งเป็นตัวที่สามของบ่อกุ้งนะครับ ที่อำเภอโพนทองนะครับ มาดูตัวแรกที่เอามาส่งลูกค้าสัปดาห์ก่อนนะครับ เนี่ยครับ ก็ทำงานปกติ ขอแค่มีแสงแดดครับ ไม่ต้องมาปิดเปิดก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนกลางคืน เขาก็จะไม่ทำงาน พอถึงตอนเช้าเขาก็จะกลับมาทำงานตามปกติตามที่มีแสงแดดครับ อันนี้จะเป็นมอ มอเตอร์ ดี ซี brushless นะครับ ปรับลดความเร็วได้ตามความต้องการของลูกค้าเลยนะครับ อันนี้จะเป็นบ่อกุ้งนะครับ ก็หมุนทั้งวันขอแค่มีแสงแดดนะครับ เป็นพลังงานธรรมชาตินะครับ ช่วยในการบำบัดน้ำเสีย ช่วยเพิ่มออกซิเจนในน้ำนะครับ แล้วก็จะลดการตายของพวกกุ้ง พวกสัตว์น้ำนะครับ พวกปลานะครับ เหมาะกับบ่อปลาบ่อกุ้งนะครับ ส่วนตรงโน้นนะครับ ก็จะเป็นตัวที่สองที่เรามาติดตั้งนะครับ จะพาไปดูกันนะครับ เป็นตัวที่สอง นี้จะเหมาะมากนะครับ กับพวกน้องนาหรือเกษตรกรท่านใดนะครับ ที่ทำการเลี้ยงกุ้งเลี้ยงหอยปูปลานะครับ ได้ทั้งหมดเลย หรือจะนำไปบำบัดน้ำเสียตามบ่อที่บ้านก็ได้นะครับ ที่ท้องนาทุ่งนาอย่างนี้ ก็ได้ครับ คืนทุนแน่นอนนะครับ ขอแค่มีแสงแดดเป็นพลังงานสะอาดนะครับ ไม่เสียค่าไฟไม่เสียค่าน้ำมันนะครับใช้ได้ตลอดเลยนะครับ ขอแค่มีแสง นี้เราก็จะรับประกันอยู่ที่หนึ่งปีนะครับ ของคลังไฟฟ้าขอนแก่นเนาะ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถ inbox ทางเพจได้เลยนะครับ คลังไฟฟ้าขอนแก่น นี้เป็นตัวที่สองนะครับ ติดตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูตัวที่สามที่เอามาส่งลูกค้าวันนี้นะครับ เออครับนี่ตัวที่สอง ก็ทำงานทั้งวันนะครับ ขอแค่มีแสง เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับตรงนู้นจะเป็นตัวที่สาม โอเคนะครับ ก็ฝากเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับ ลูกค้าท่านใดถ้าสนใจนะครับติดต่อได้เลยนะครับ โอเคครับ